Hello, you are now with Teacher Geek. Today, we are going to talk about the four skills for being able to speak English. Alright. ค่ะวันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาให้ สี่ เทคนิคนะคะ สี่ ทักษะที่เราควรมีในการริเริ่มในการพูดภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มให้ลูกหรือว่าเริ่มให้ตัวเองนะคะ สิ่งนี้เป็นทักษะที่ต้องมี ถ้าเรามีสิ่งนี้ ถ้าเราทำตามสี่ทักษะนี้รับรองคุณพูดภาษาอังกฤษได้ไวมากนะคะ โอเค สี่ทักษะนี้มีอะไรบ้าง การที่เราจะทำอะไรออกมาได้ดี การกระทำเนี่ยมันเรียกว่าผลลัพธ์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์จะดีนั่นแปลว่าสิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็ต้องดีด้วย ก็คือ input กับ output นั่นเองนะคะ input นะคะคืออะไร input ก็คือสิ่งที่เราต้องมีอันดับแรกคือ skill ของการฟังนะคะ แล้วก็ skill ของการอ่าน การฟังนะคะ ฟังเนี่ยมันฟังไม่ออกหรอกค่ะในครั้งแรกที่คุณจะฟังภาษาอังกฤษไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าให้ฟังฟังไปก่อนสักแป๊บหนึ่งเหมือนฟังเพลงอะค่ะอ่ะก็เอาความไพเราะความสนุกของเพลงไปก่อน เสร็จแล้วพอฟังไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มจับคำได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่อ่านนะคะเออสิ่งที่อ่านสิ่งที่ฟังเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มันจะได้ช่วยเสริมในด้านของบุคลิกภาพแล้วก็ทัศนคติของเราที่มันจะแปลงออกมาเป็น output ในเวลาต่อมานะคะ ทีนี้หลักการในเรื่องของ input ในเรื่องการอ่านนะคะ เวลาอ่านในช่วงแรกเนี่ยคุณก็อาจจะยังอ่านไม่ได้อ่านไม่ถูกแล้วก็กังวล ตัดความกังวลไปก่อน อ่านถูกอ่านผิดอ่านไปก่อนในรอบแรกนะคะ แล้วคำไหนที่ไม่ได้ไม่แน่ใจเราเปิด dictionary หรือว่า Google ดูได้สมัยนี้อะไรอะไรก็ไฮเทคหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในรอบแรกที่อ่านเนี่ยอย่าเพิ่งไปกังวลว่าติดคำนั้นติดคำนี้ยังอ่านอันนี้ไม่ได้นั้นไม่ได้ไม่เอาค่ะอ่านไปเลยค่ะ อ่านมั่วๆก็อ่านไปก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วพอมาอ่านซ้ำรอบสองเนี่ยเราถึงค่อยมาเช็คว่าอ่าตรงไหนที่ยังอ่านไม่ได้ เสร็จแล้วพอรอบที่สามเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ flow เลยนะคะ โอเค ทีนี้เมื่อ input ดี output ที่ออกมาเมื่อเราฟังได้ดีชัดเจน แล้วก็อ่านได้ได้ดีได้คล่องแคล่ว เวลาที่เราพูดมันจะมาจากไหนล่ะคะ มันก็มาจากประสบการณ์ที่เราเคยได้ยินมา ประสบการณ์ที่เราเคยได้ผ่านตาได้อ่านมา คำเหล่านั้นมันก็จะประมวลผลในสมอง แล้วก็แปลงออกมาเป็น output นะคะ เป็นผลลัพธ์ให้เราทำให้เราสามารถที่จะพูดได้แล้วก็เขียนได้ในที่สุดนะคะ ประสบการณ์ส่วนตัวของกิ๊กเนี่ยกิ๊กพูดได้ก่อนที่จะเขียนได้ เหมือนกันกับทุกคนบนโลกนี้ก่อนที่เราจะมาพูดภาษาไทยได้เนี่ยเราก็พูดได้ก่อน แล้วเราถึงจะเขียนได้ทีหลังใช่ไหมคะ นี่ก็เหมือนกัน ถ้าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จในการพูดภาษาอังกฤษได้ เอาแค่พูดได้ก็พอนะคะ อย่าเพิ่งไปไกลกว่านั้น ถ้าคุณต้องการแค่นี้ใครก็ทำได้นะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มแบบเด็กทารกแบบเด็กแบบเบาะเลยที่ไม่เคยรู้จักภาษานี้มาก่อน เราก็พูดไปงูปลาปลาแล้วเชื่อเถอะค่ะ วันหนึ่งคุณก็จะพูดได้นะคะ ทีนี้ ทำยังไงสี่หลักการเนี่ยสี่ทักษะเนี่ยมันถึงจะเกิดผลขึ้นในชีวิตเราจริงๆ อย่างแรกเลยคือคุณจำเป็นต้องตั้งเป้าหมายในการพูดภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายอย่างเช่น อ๋อ ฉันจะไปเอาไว้ไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าฉันอยากมีแฟนต่างชาติ หรือว่าฉันอยากจะให้ลูกฉันเนี่ยเก่งๆภาษา หรือว่าฉันต้องการที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือว่าทำธุรกิจติดต่อกับชาวต่างชาติ อะไรก็ได้ค่ะ อะไรก็ได้ขอมาสักอย่างหนึ่งเป็นเป้าหมาย แล้วพอคุณมีเป้าหมายตรงนี้คุณจะอยากมากขึ้น มันจะเพิ่มความเข้มข้นในอารมณ์ความรู้สึกที่คุณอยากจะพูดภาษาอังกฤษให้เก่งมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะไปฝึกคนข้างๆ ฝึกลูก ฝึกคู่รักของคุณแบบนี้นะคะ มันจะทำให้มีชีวิตชีวา มีสีสันมากขึ้น เพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายก่อนเป็นอันดับแรก เสร็จแล้วก็เริ่มฟังอ่าน เสร็จแล้วมันจะพูดได้ แล้วก็เขียนได้ในที่สุดค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าเทคนิควันนี้จะให้ประโยชน์กับทุกๆท่านได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ Alright, have a great day. Bye.